สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องธนภัทรพระเครื่องกันอีกแล้วนะคะ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 19 ของน้องแล้วนะ น้องฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามน้องไว้ด้วยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์ 0985163390 ค่ะ ID Line นะคะ mo9238 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ องค์ละ 200 บาท พิเศษปิดคู่เพียง 300 บาทเท่านั้นค่ะ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนหรือต้องการจะปิดนะคะ สามารถโทรเบอร์หรือแอดไลน์มาบอกรายการได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยดีกว่าค่ะ รายการที่ 1 นะคะ รายการที่ 1 200 บาทค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 200 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 3 ค่ะ รายการที่3 200 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่4ค่ะ รายการที่4 200 บาทค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่5ค่ะ รายการที่5 200 บาทค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่6ค่ะ รายการที่6 200 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่7ค่ะ รายการที่7 200 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่8ค่ะ รายการที่8 200 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่9ค่ะ รายการที่9 200 บาทค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่10ค่ะ รายการที่10 200 บาทค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่11ค่ะ รายการที่ 11 200 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 12 ค่ะ รายการที่ 12 200 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 200 บาทค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการสุดท้ายรายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 200 บาท เช่นกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0985163390 ค่ะ ID Line นะคะ mo9238 ค่ะสำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ